สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาเดินเล่นหลังบ้านนะ ก็หิมะลงค่ะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่มีหิมะนะ ก็วันนี้กลับจากทำงานนะ เราก็จะ มาเล่นชนีบะ คือเขาจะมองอะไรฉันวะเนี่ย ฉันแค่แต่งตัวแบบนี้ไหม คือเสื้อมันอุ่นมากเลยทุกคน เหมือนฉันเอาผ้าห่มมาห่ม โอ๊ยหิมะเข้าปากเข้าตาไปหมดเลย ก็วันนี้เป็นวันแรกนะ <laughs> เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ นี่ เดี๋ยวเราจะ ให้โอกาสนางก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะจัดการนะ
น้องไอกินลูก
แล้วดูกิน
มันสกปรกกับลูกอย่ากินอย่างนั้นอย่ากินกับพื้นสิ
หนูต้องหยิบบนต้นไม้กินลูก
เออนี่พี่พื้นกิน
คือเราจะมาชิมหิมะนะ ว่ามันจะรสชาติยังไง เย็นฟัน
อะไรคนเขาทำไมนะ
เขาปั้นอันนั้นน่ะ
บ้านอะไร
ปั้นอันนั้นน่ะ ดูดิ มีเขาด้วย เราจะมาปั้นชนีมันกันหรือว่า snow อะไรวะเขาเรียกว่า snow อะไรวะ เออ มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปั้นกันเลยดีกว่า วันนี้เป็นวันแรกเลยที่หิมะมันตกเยอะขนาดนี้นะ แล้วก็หลายๆคนก็เป็นวันหยุดค่ะ ก็จะประมาณนี้นะ สวยมาก แล้วก็หนาวมากเช่นกันนะคะ นี่เล็กตี้ขี้แตกวันนี้วันหยุด
ฮะ
วันนี้วันหยุดเป็นไง พาลูกมาปั้นหิมะ
เออนะดูกองนั้นกองไหนกองไหนงงหมดแล้วเนี่ย
<laughs> มา เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู
ดู เนี่ยบ้านไปทำ
โอเค ทุกคนตอนนี้เราจะเริ่มทำแล้วนะ คือชุดฉันนี่ลุงลังมากเลย
ทำไมบ้านทำแตก
ก็ไม่เข้าใจว่ากูจะแต่งตัวแบบนี้มาทำไมนะ ก่อนอื่นเราจะต้องปั้นหิมะเป็นกลมๆก่อนนะทุกคน โอ้ยเย็นมือที่เป่งเลย
ไม่ได้ลูกมือ
น้องไอทำไมของน้าเป้มันไม่เป็นแบบของหนูเลยอะ
นี่ไง ถุงมือนั้นใช้ไม่ได้
ฮะ
ถุงมือนั้นใช้ไม่ได้
เช้ามัน กรีดนิก
Also
โอเค verstehe ich มันบอกว่าให้ปั้นมันกลมๆ แล้วก็ให้กิ้งกิ้งแบบนี้ ใช่ไหม
Und dann, wenn dann weiter.
โอเค
Dann aufpassen, wenn es kaputt geht.
<laughs> โอเค เดี๋ยวนะเป้ทำ อ้าว ลงมือสิครับ <laughs> นั่งนิ่งเลย
มันเปียก
ตอนนี้เรากำลังนั่ง ปั้นหิมะนะ แต่ว่าเราทำไม่ได้ค่ะทุกคน อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอสิ
เจ็บมือมากมือแดงหมดเลย
หนาวมากไหมหิมะ
ดูมือแดง
สมใจไหมได้มาเล่นหิมะวันนี้
สุด
<laughs> เดี๋ยวมารอบหน้าจะมาแก้ตัวนะเดี๋ยวจะเอาถุงมือนี่มา ถุงมือที่สำหรับเล่นหิมะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้ความจริงแล้วจ้า เก่งมากๆเลย Wo hast du gelernt?
Keine Ahnung wie. Peppa Pig habe ich das gelernt.
Ja. นี่นิ่งเลยอ่ะยืนนิ่งเลยอ่ะเชิญมาเล่นหิมะยืนนิ่งเลย <laughs> ฮะ ไม่ไหวบอกไหวนะเราอ่ะ <laughs>
ดู เย็นไม่เย็นดูมือครับ ดูมือ
หนาวมาก
ถุงมือไม่มี เสื้อ ไม่มีพัง ถุงมือด้วย
หัว
หัวพัง
ดำหัวพัง
เสร็จแล้วเว้ยเสร็จแล้วพร้อมยังไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยเนี่ยฮะ
พร้อม เรา รอเล่น เรารอเล่นในนี้อย่างเดียว เพราะว่าเราถ่ายคลิปไม่ได้แล้ว
แบตหมด
ใช่แบตหมดทุกอย่าง
ยิ่งหนาวยิ่งแบตยิ่งหมดเร็ว
เราไม่ได้ทำอะไรเลยมีแต่พ่อกับลูกเป็นคนทำนะทุกคน
Wieso hast du den Schneemann kaputt gemacht?
<laughs> ก็สำเร็จครับ
ยิ้มยิ้มเอาตรงนี้ก่อนรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆ
Niemand.
เทเนมัน
ผลงานชิ้นโบแดงของคุณพ่อและคุณลูก
เราจะยืนเป็นไหมเนี่ย
สไตล์ไทยแลนด์นะครับสไตล์
นี่
เราจะยืนเป็น
ไทยแลนด์
อันนี้กองเชียร์กองเชียร์นี่กองเชียร์
แล้ว นี่ครับเขาเรียกว่าไทยแล้วไทยยิ้มไทย อะไรนะ
สยามเมืองยิ้มเหรอ
สยามเมืองยิ้มนี่ยิ้ม ยิ้มไม่ยิ้มเดี๋ยวเมียวเลยเนี่ย มีลูกด้วยเห็นป่ะมีลูกมีเต้าเดี๋ยวน้องไอ นี่ลูก
ทำไมไทยแลนด์ต้องมีลูกเยอะเหรอ
ไทยแลนด์ลูกเยอะ เดี๋ยวฟ้าน้ำตาก่อนลูก
Vor allem, weil der Schneemann wieder kaputt.
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어.
นักมัน
I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해.